I dare you to fix
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีที่เมืองไทยนะคะทุกคน วันนี้ป้านุชก็มาแกงเลียงเผือกนะคะทุกคนค่ะ เผือกตาแดงเนาะ ตอนที่แม่เขายังไม่ไม่ไม่ป่วยนะทุกคนเออแม่เขาก็ไปขุด ขุดเผือกตาแดงมานะคะทุกคนจ๋าแล้วเขาก็ เอาจะมาไว้แกงเลียงเนาะป้านุชก็ได้ ได้เอามาแกงเลียงนะคะทุกคนค่ะ ก่อนจะแกงเลียง ก่อนจะแกงเลียงป้านุชก็เอาไปต้มนะคะทุกคนเออเอาเผือกเนาะเอาเผือกตาแดงไปต้ม นะคะทุกคนค่ะต้มแล้วก็ถึงจะเอามาลอกออกนะคะทุกคน แล้วก็ตำ แล้วก็ แล้วก็ เอาปอกเปลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาล้างน้ำนะทุกคนนะล้างสักหน่อยเนาะแล้วก็เอามาแกงเลียงเนาะทุกคน ป้านุชก็ได้เตรียมน้ำพริกนะคะ เตรียมน้ำพริก พริกแกงเลียงป้านุชใส่พริกแดงนะคะทุกคนเออใส่พริกแดงเนาะ ใส่พริกแดงผสมกระชายตะไคร้ข่าหอมนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็จะมีส่วนผสมก็จะมีปลาย่างนะเออทุกคน จะมีเอ่อป้านุชก็จะใส่ปลาย่างด้วยแล้วก็ใบ ใบตะพู ใส่ใบตะพูใส่ปลาย่างใส่น้ำปลาร้านะทุกคน ก็จะใส่ประมาณนี้นะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็ จะปรุงเครื่องเลยเนาะทุกคน ดูนะคะ <laughs> หน้าตาน่าทานนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ป้านุชมาอยู่ที่ บ้านสวนนะคะ ป้านุชมาอยู่ที่บ้านสวนเนาะมาดูแลแม่ แม่ไม่สบายนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชได้พาแม่มาถึงเมืองไทยนะคะทุกคนป้านุชก็ได้พาแม่ไปโรงพยาบาลเนาะ แม่ล้มนะทุกคนเออแม่หกก็ล้มเนาะอ่าดีนะหัวไม่ฟาดพื้นทุกคนค่ะป้านุชก็เลยเอา เอาแม่ไปเอ็กซเรย์เนาะมือเท้าแบบแม่กำลังจะถือหม้อข้าวไงทุกคนเออถือหม้อข้าว แล้วแม่ก็ล้มหน้าบ้านไงทุกคนเอาหัวเข่ากระแทกกับอุ้งมือข้างหน้านะกระแทกลงไปนะ คนดีนะแม่เขาแบบว่า เขายังยังทำแบบนั้นได้เนาะทุกคนเออ ก็เลย ไม่เป็นอะไรมากนะถ้าเกิดหัวฟาดไปแม่คงจะเดินไม่ได้นะทุกคนเกิดจะเป็นเกิดอัมพาตได้เนาะ ป้านุชก็ เลยเอาแม่ไปเอ็กซเรย์ผ่านนะคะทุกคนไม่หักเนาะ แต่แม่ไม่สบายต่อนะจุกหน้าอกอืมมีการจุกหน้าอกเสียด ไม่สบายนะทุกคน ป้านุชก็เลยดูดูแลแบบติดๆอ่ะทุกคนเออ อ่ะเปลี่ยนงานคุยนะคะทุกคนเออคุยเรื่องแกงเลียงอีกนะคะทุกคนจ๋าแกงเลียงอืม แกงเลียงเห็ดด้วยรวมกันกับเผือกนะทุกคน เอาเห็ดขาส้มอืมเอาเห็ดขาส้มใส่ไปหนึ่งหนึ่งถุงน้อยๆอ่ะเออหนึ่งสองถุงน้อยๆอ่ะทุกคน ผสมลงไป อร่อยมากทุกคนเวลาเสร็จแล้วอร่อยอร่อย <laughs> อร่อยจริงๆนะไม่ได้โกหกอืม ก็จะมีเห็ดเห็ดแช่แข็งไว้อะทุกคนเอามาจากที่สวีเดนแหละ แล้วก็เอามาแช่แข็งที่นี่ต่อ นะคะ หน้าตาน่าทานมาก แล้วพ่อแม่เขาชอบแกงเลียงไงทุกคนเออแม่ชอบแกงเลียง อ่า เผือกเนาะ ก็เป็นเผือกตาแดงไงแม่ขุดไว้ก็เลย ป้านุชก็เลยเอามาแกงเลียงให้แม่ทานนะวันนี้ ป้านุชก็จะไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจ๋าต้องขออภัยเนาะ อ่าตอนนั้นอีวันนั้นป้านุชได้ไลฟ์สดไป เอ่อพูดถึงเรื่องไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดไปครึ่งชั่วโมงป้านุชก็ มีปัญหาไลฟ์สดต่อไม่ได้ไงทุกคนไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวป้านุชวันหลัง วันหลังป้านุชจะไลฟ์สดอีกเนาะทุกคนจ๋า ป้านุชลองไลฟ์สดดูเออหนึ่งชั่วโมงคราวนี้มันแบบว่าประมวลผลอะ ประมวลผลนานมากมัน เป็นวันๆมันก็ไม่ประมวลผลให้ป้านุชไง คิดว่ามันไม่ผ่านหรือไงนี่แหละทุกคนเออ มันดาวน์โหลดไม่ได้ประมวลผลไม่ได้นะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะเพื่อนๆจ๋า อ่า อ่าก็พูดนานไปแล้วเนาะเออยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆ
I dare you to fix me.